AQUABIZ, all the best knowledge for aquatic system.
เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตแบบมีเวลากระชับกระชับนะคะ ขอสรุปให้ฟังในฐานะที่เป็นกรมประมงเนี่ยเราก็มีหน้าที่ในการสนับสนุนนะคะ พี่น้องเกษตรกร เคยได้รับปัญหานะคะ อยู่ที่จันทร์เนี่ยเราก็จะรับปัญหาแล้วเราก็จะมาช่วยนะคะในการที่หาเครื่องมือนะคะที่จะทำให้แก้ปัญหาพี่น้องเกษตรกรของเราเลี้ยงกุ้งได้นะคะ ในส่วนที่เราเจอปัญหาก็คือเกี่ยวกับสารตกค้างนะคะ ซึ่งเป็นประเด็น ก็มีข้อ ศึกษาว่าเราจะหาเครื่องมืออะไรที่มาช่วยนะคะ พี่น้องเกษตรกรของเราได้นะคะ ในส่วนของเดี๋ยวขออนุญาตยืนนะคะ ในส่วนของสารชีวภาพทดแทนยาเนี่ยเราก็มีการศึกษานะคะ เนื่องจากผลกระทบของการใช้ยาถ้าเรามีการใช้มากๆ มันก็จะเกิดการเชื้อดื้อยาหรือใช้สารที่ไม่ได้อนุญาตหรือเป็นสารที่ห้ามนะคะ มันก็จะมีความเสี่ยงนะคะ อันนี้เรารู้กันอยู่เนาะ แล้วนอกจากนี้ก็คือเรื่องสารตกค้างนะคะ การที่ไม่ได้ใช้ก็จริง แต่อาจจะมีเรื่องสภาพแวดล้อมต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่เรามีโอกาสรับการปนเปื้อน การมียาตกค้างเนี่ยมันก็เป็นข้อกีดกันทางการค้าด้วย แล้วก็เป็นเรื่องของการค้าขายนะคะ เนื่องจากกุ้งเป็นสัตว์เศรษฐกิจด้วยนะคะ ก็จะทำให้เราเองเนี่ยมีเป้าหมายในการผลิตเนี่ยเพื่อความปลอดภัยของผู้บริโภคอยู่แล้วนะคะ ในส่วนของสิ่งแวดล้อมถ้าเรามีการใช้ยาหรือสารเคมีประเด็นตรงนี้ก็สำคัญ อันนี้ก็เป็นส่วนเชื่อมโยงกันนะคะ แล้วสาเหตุของการใช้ สารนะคะต้านจุลชีพไม่ได้ผลนะคะ สิ่งที่เรารู้เลยก็คือการวินิจฉัยโรคไม่ถูกต้อง หรือการเลือกใช้ยาไม่เหมาะสมนะคะ แล้วก็รวมทั้งการใช้ยาไม่ถูกวิธีนะคะ หรือการใช้ยาไม่ครบตามระยะเวลานะคะ แล้วก็ปริมาณที่เหมาะสมนะคะ ดังนั้นในข้อแนะนำโดยทั่วไปอะนะคะ ในข้อแนะนำสไลด์ต่อไปก็จะเห็นว่าอันนี้สรุปให้ฟังโดยหลักการเรารู้กันอยู่แล้วนะคะ ถ้าเรามีความจำเป็นนะคะ จะต้องใช้เนี่ย เราวิเคราะห์มาแล้วว่าต้องใช้เนี่ย หลักการหยุดยาหรือการเลือกใช้ยาก็ต้องอยู่ใน ระยะเวลาแล้วก็วิธีการที่เหมาะสมนะคะ คราวนี้จะมาสรุปให้ฟังอะนะคะว่าสารชีวภาพของเราจริงๆแล้วเนี่ยมันคืออะไรคำว่าชีวภาพจริงๆมันก็คือสิ่งสิ่งมีชีวิตจากสารธรรมชาตินะคะมาจากพืชก็ได้มาจากสัตว์ก็ได้ดังนั้นในส่วนที่เราคุยกันวันนี้ค่ะมันก็จะเป็นส่วนสำคัญที่เราใช้กันอยู่แล้วทุกท่านตอนนี้วันนี้จะสรุปให้ฟังเพราะว่าทุกท่านใช้กันอยู่แล้วแล้วก็ใช้มาตั้งแต่ ก่อนใช้ยาอีกนะคะใช้หลักการที่เราใช้กันอยู่เนี่ยมันสามารถป้องกันนะคะเรื่องการเกิดปัญหาต่างๆได้นะคะหลักการที่เรามามาใช้ประโยชน์จริงๆในชีวิตของเราเองก็มีการใช้ด้านการแพทย์นะคะในปัจจุบันด้านการเกษตรแล้วก็อุตสาหกรรมอาหารนะคะอันนี้เป็นการนำมาใช้ประโยชน์ในภาพใหญ่ๆนะคะค่ะเดี๋ยวแยกประเภทให้ดูนะคะ ในส่วนของสารธรรมชาติที่เกี่ยวข้องแล้วเราใช้อยู่ปัจจุบันเนี่ยสิ่งที่เราทราบจริงๆปัจจุบันก็คือเรื่องการใช้โปรไบโอติกแล้วก็พรีไบโอติกนะคะในส่วนตรงนี้เราใช้กันอยู่เป็นที่นิยมด้วยในปัจจุบันซึ่งเป็น ข้อที่เราถนัดนะคะแล้วก็มีประสบการณ์กันค่อนข้างเยอะนอกจากนี้เรื่องสมุนไพรนะคะสมุนไพรเนี่ยจริงๆมีการพยายามนำมาใช้ประโยชน์ค่อนข้างมากนะคะอันนี้ยกตัวอย่างยกตัวอย่างแบบเล็กๆน้อยๆที่เรามีความชำนาญในการคุ้นเคยแล้วก็ใช้กันอยู่นะคะเป้าหมายอาจจะมีทั้งลดเชื้อนะคะหรือกระตุ้นภูมินะคะ ในปัจจุบันนี้สิ่งที่เราเห็นก็คือสารสกัดจากสาหร่ายนะคะเพิ่มภูมิคุ้มกันและลดเชื้อโรคนะคะจริงๆสารสกัดจากสาหร่ายเนี่ยทำเคยทำตั้งแต่สมัยกุ้งกุลาดำนะคะให้เป็นข้อมูลที่น่าน่าสนใจ สารสกัดจากสาหร่ายเนี่ยสกัดสาหร่ายกลุ่มสาหร่ายน้ำตาลเนี่ยสามารถช่วยป้องกันโรคเกี่ยวกับไวรัสได้หมายความว่ากระตุ้นภูมิคุ้มกันอันนี้การทดลองเนี่ยเราสามารถพบว่าเขาช่วยป้องกันโรคตัวแดงได้นะคะทำให้ภูมิคุ้มกันเพิ่มขึ้น เป็นประโยชน์ในส่วนที่นำมาใช้นะคะแล้วนอกจากนี้ก็มีสารสกัดจากสัตว์นะคะในส่วนกระตุ้นภูมินะคะที่เราทราบค่ะคราวนี้เวลาเรามองการใช้เนี่ยอยากให้มองให้ต่างมุมนะคะจริงๆแล้วอย่างเช่นยกตัวอย่างถ้าเราไปสกัดสารสมุนไพรจากลำต้นหรือจากตัวลำต้นใต้ดินเนี่ยเราอาจจะได้ตัวทั้งคาร์โบไฮเดรตไขมันได้ทั้งสารอาหารแล้วก็สรรพคุณทางด้าน ยานะคะดังนั้นเวลาเราใช้งานพวกนี้เราอาจจะได้อเนกประสงค์ถ้าสมมุติว่าเราสกัดแบบหยาบเราจะได้ทั้งสารอาหารนะคะซึ่งอาจจะเป็นกลุ่มโปรตีนหรือได้เอนไซม์มาด้วยนะคะบางครั้งถ้าเราสกัดมาจากสารกลุ่มบางกลุ่มเราก็จะได้เป็นกรดนะคะนิวคลีอิกนะคะซึ่งเป็นเกี่ยวกับ ดี เอ็น เอ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการนำมาใช้แต่หลักๆอ่ะเราจะคุ้นเคยกับพวกคาร์โบไฮเดรตนะคะพวกกลุ่มน้ำตาลนะคะกลุ่มต่างๆเช่นจากพวก สารสกัดที่มีเป็นพืชที่มีลำต้นนะคะมีเช่นสาหร่ายก็ได้อันนี้ก็เราก็จะพบพวกนี้อยู่นะคะสารออกฤทธิ์ทางชีวภาพเช่นมีสารแอนติบอดีแล้วก็สารต้านอนุมูลอิสระอันนี้ก็เกิดจากสมุนไพรนะคะแล้วก็จุลินทรีย์ที่เราใช้นะคะ คราวนี้เรามาดูซิว่าจริงๆแล้วอ่ะเราไม่อยากใช้ยากันหรอกเนาะเราก็อยากเลี้ยงกุ้งโดย เลี้ยงด้วยหลักการจัดการที่ดีเมื่อกี้พี่ไก่มาพูดแล้วพี่ไก่มี keyword ถ้าใครฟังนี่เขาจะบอกเอ้ยเหมือนเลี้ยงกุ้งดำเมื่อก่อนเลยพี่ไก่เลี้ยงอ่ะใช่ไหมคะใช้ บี เค ซี เราก็คุ้นเคยใช้ไอโอดีนตอนนี้ใช่ป่ะเอาตะกอนออกนะคะเนื่องจากหลักการของพี่ไก่อยู่อะไรน้ำดีใช่ไหมคะน้ำคือบ้านของกุ้งน้ำคือบ้านของสัตว์น้ำขอให้มีน้ำดีก็ใช้วิธีจัดการที่ดีนะคะแล้วพี่พิสิทธิ์มาก็เรื่องลดต้นทุนพลังงานแต่จริงๆแล้วหัวใจของพี่พิสิทธิ์น่ะสำคัญของพี่พิสิทธิ์เนี่ยคือ ความยั่งยืนที่สำคัญต่อไปกรมประมงก็จริงๆเราสนับสนุนซึ่งกันและกันอยู่แล้วเนาะของพี่พิสิทธิ์เนี่ยของพี่พิสิทธิ์เนี่ยหลักก็คือตรงที่ดูเรื่องคุณภาพน้ำแกใช้เครื่องมือในการตรวจวัดแล้วก็เตือนไม่ให้มีผลกับกุ้งอันนั้นคือการจัดการหลักการของอันนี้ก็เช่นกันเราไม่อยากใช้ยาดังนั้นเราก็ต้องการยับยั้งนะคะเชื้อแบคทีเรียบางส่วนเสริมภูมิคุ้มกันบางส่วนแล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะคะลดการใช้ยาแล้วก็ลดปัญหาดื้อยานะคะเป้าหมายเราคืออะไร เราจะต้องผลิตกุ้งให้ปลอดภัยต่อผู้บริโภค ผู้บริโภคของเราเนี่ยทั้งต่างประเทศและในประเทศคือบุคคลสำคัญเนาะอันนี้เราเป้าหมายเดียวกันนะคะเราวางเป้าหมายอย่างนี้ปุ๊บเราก็มีแผนป้องกันนะคะหลักการถ้าเรามองที่ตัวกุ้ง เรามองที่ตัวกุ้งนะคะผช.กุ้งก็เป็นกุ้งนะคะหลักการกุ้งก็คือ เราดูที่สุขภาพกุ้งตอนนี้มีเรื่องสายพันธุ์มีเรื่องพฤติกรรมมีเรื่องการกินอาหารอยู่ที่การจัดการทั้งหมด ดังนั้นถ้าสมมุติว่าเรามีการติดตามตรวจสุขภาพกุ้งเป็นระยะเราสามารถป้องกันได้โดยหลักการธรรมดาที่เรามีทั้งหมดนะคะเมื่อกี้ให้เห็นแล้วว่าเรามีเครื่องมือเยอะแยะเลยจะเลือกใช้ยังไงตามความถนัด นะคะก็จะฝากไว้ว่าไม่ใช่ท่านในห้องนี้ถนัดนะคนที่อยู่บ่อคือใคร เรามีโครงการเป้าหมายของธิดาพรก็คือจะจะไปช่วยในส่วนของคนที่อยู่ที่บ่อเช่นคนงานหรือเจ้าหน้าที่ในฟาร์มซึ่งเราจะมีโครงการต่อไปในการลด เรามีเป้าหมายคือลด แล้วก็ละเลิกที่เราจะไม่ไปยุ่งกับพวกสารต่างๆแต่เราจะมาใช้สารธรรมชาตินะคะดังนั้นตัวสุขภาพกุ้งเราต้องตรวจนะคะอย่างพี่ไก่บอกว่า ใช้อัลคาไลน์เท่าไหร่แกบอกกุ้งมีเปลือกไหมจริงๆเราก็ดูเรื่องเปลือกของกุ้งนะคะเป็นตัวชี้วัดได้อันนี้เป็นหลักการเหมือนกันเลยใช้ด้วยกันได้นะคะเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นหลักการเราไปไปมองช่วงจุลินทรีย์นะคะเรื่องตัวที่จะปรับในน้ำหรือในตัวกุ้งการผลิตเอนไซม์ แล้วอีกอย่างหนึ่งข้อที่สามคือโภชนาการ จริงๆอ่ะเราผสมพวกนี้ไปในอาหารเนี่ยมันอาจจะได้โภชนาการด้วยได้คาร์โบไฮเดรตได้น้ำตาลน้ำตาลมีผลกับภูมิคุ้มกันน้ำตาลมีผลกับเชื้อโรคน้ำตาลมีผลกับ immune ใครรู้มั่งว่าน้ำตาลสำคัญหรือเปล่านะคะเราได้อะไรจากตัวสารที่เราสกัดเราจะได้คาร์โบไฮเดรตต่างๆพวกนี้มันก็เป็นส่วนสำคัญในหลักโภชนาการด้วยนะคะนอกจากนี้เรื่องเอนไซม์การช่วยย่อยก็มาเรื่องอาหารที่เราใช้เรามีความกังวลก็ใช้บางส่วนในการช่วยย่อยเช่นเอนไซม์ ต่อไปเรื่องการจัดการนะคะ ข้อที่สี่อ่าหลักวิจัยอันนี้เป็นเรื่องการจัดการและว่าเราจะใช้ระบบอะไรตามความถนัดนะคะใครถนัดน้ำใสใครถนัดบาซิลลัสใช้จุลินทรีย์ก็ใช้หลักนี้ในการจัดการ เรามองว่าเราจะจัดการ อย่างไรเราก็ใช้ เครื่องมือเหล่านี้นะคะช่วย อันนี้ในส่วนของข้อที่ห้านี่เป็นการพัฒนาการที่ท้าทาย จริงๆแล้วมีการทำอยู่แล้วนะคะ ต่อไปอาจจะมีอาหารนาโนนะคะจากพี่เอนะคะ อาหารนาโน ในกุ้งใช้ได้เลยไม่มีของเสียมันเป็นเป้าหมายที่เราอาจจะวางไว้สูงนะคะก็ฝากไว้นะคะแล้วก็สารต่างๆกุ้งอ่ะเป็นเป็นสัตว์ที่ต้องการดูดซึมอย่างรวดเร็วดังนั้นหลักการที่สารที่ช่วยดูดซึมหรือเป็นนาโนได้เนี่ยจะช่วยนะคะในส่วนนี้นะคะคราวนี้เรามาดูนะคะอันนี้ก็รู้หลักการแล้วนะคะเป้าหมายเราไม่อยากใช้ยาเราอยากลดต้นทุนอยากเพิ่มอัตราการเจริญเติบโตหลักการของเราคือป้องกันโรคลดอัตราการตายแล้วก็ลดมลพิษทางสิ่งแวดล้อมอันนี้เป็นเป้าหมายของเราอยู่แล้วนะคะในส่วนของคำแนะนำนะคะในการใช้นะคะสารพวกนี้ในฟาร์มกุ้งนะคะเราก็จะพบว่า สิ่งที่เราใช้อยู่เนี่ยปริมาณต้องมีเหมาะสมนะคะต้องมีการศึกษาเรื่องผลกระทบนะคะต่างๆนะคะการผสมอาหารให้กุ้งกินเป็นอย่างไรแล้วก็ต้องมีการศึกษาวิจัยก่อนอันนี้จะเป็นประเด็นเชื่อมโยงไปว่าเรารู้แล้วว่ามีสารต่างๆเนี่ย พร้อมให้ใช้แต่คนที่เอามาเสนอเราหรือเราต้องทำเองเนี่ย เราเข้าใจแค่ไหนนะคะดังนั้นก็จะไปต่อกับสไลด์ถัดไปนะคะ ก็จะเป็นเรื่องอ่ะสไลด์ถัดไปได้เลยค่ะ อ่ะคราวนี้อ่ะสไลด์ถัดไปค่ะอันนี้ก็ขอไปเร็วนิดนึงนะคะก็จะเน้นนะคะเรื่องโปรไบโอติกนะคะที่เรากำลังฮิตกันทั้งหมดเลยนะคะทั้งในกุ้งและในคนก็เป็นที่กระแสนะคะอย่างคนเดี๋ยวนี้เขาก็เน้นกินโปรไบโอติกกินจุลินทรีย์ใช่ไหมแข็งแรงอันนี้หลักการเดียวกันนะคะดังนั้นก็แต่กินแยกนะคะไม่ใช่เอาของกุ้งกับคนแต่กุ้งสามารถกินของคนได้อาจจะต้นทุนสูงหน่อยแต่คราวนี้หลักการพวกนี้จะใช้ด้วยกันได้นะคะแต่มีงานวิจัยรองรับไหม โปรไบโอติกตัวนั้นมีการศึกษาหรือยังว่าใช้ในบ่อหรือใช้กับน้ำเค็มนะคะมีสภาวะแวดล้อมแบบไหนเพราะเราเองต้องเอาหลักการตรงนั้นนะคะมาใช้ในบ่อเรานะคะอ่าในส่วนสมุนไพรนะคะสมุนไพรจริงๆอ่ะเป็นคนที่ทำเรื่องสมุนไพรมาค่อนข้างเยอะเดี๋ยวจะมีสรุปหลักๆไว้ให้นะคะแต่ถ้าใครตามอยู่แล้วจะมีหลักการให้อยู่แล้วนะคะสมุนไพรจริงๆหลักๆอ่ะมันมีสรรพคุณบางตัวที่หลักการเวลาเราเลือกใช้พวกนี้เราจะต้องถามตัวเองว่าเขามาพูดเรื่องอะไรกับเราสินตัวนั้นน่ะมี ขอบข่ายอยู่แค่ไหนหมายความว่ามีสรรพคุณไหมถ้าเขาบอกว่าเรื่องเชื้อโรค เขามีสิทธิ์เคลมเชื้อโรคจริงหรือเปล่านะคะกระตุ้นภูมิลดการอักเสบจริงหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องศึกษาด้วยนะคะ ว่ามันได้ผลไหมเพราะว่าอะไร เพราะว่ากุ้งเป็นไม่ว่ากุ้งหรือสัตว์น้ำเนี่ย ปราบเซียนอย่างหนึ่งก็คือเวลาเราผสมในอาหารปุ๊บโยนไปปุ๊บกุ้งเราไม่รู้จะกินเมื่อไหร่ไม่เหมือนเราให้อาหารคนเนาะมันสามารถกินตามที่เราเออเขาสามารถกินตามที่เราให้ได้นะคะอันนี้ทำให้ผลการการใช้เนี่ยมันอาจจะคลาดเคลื่อนนะคะ คราวนี้มาดูเอนไซม์จริงๆเอนไซม์เนี่ยมันจะมากับการที่เรากังวลเรื่องการย่อยอาหารนะคะก็จะมีหลักการใช้เอนไซม์มา เสริม เราใช้สับปะรดมาตั้งนานแล้วแหละตั้งแต่เลี้ยงกุ้งดำเราก็หมักกันมาตลอดใช่ไหมสูตรตรงนั้นน่ะมันประยุกต์ใช้ได้นะคะเพียงแต่ว่ามันจะใช้อยู่ในความเหมาะสมเท่าไหร่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการปรับนะคะปริมาณนะคะนอกจากนี้มันก็มีงานวิจัยต่างๆที่เอาสารเอนไซม์จากสิ่งมีชีวิตมาช่วยนะคะ ก็มีเรื่องเปปไทด์ชีวภาพอันเนี้ยมันจะเกี่ยวกับโปรตีนถั่วเหลืองที่เราใช้ในการนำมาผลิตอาหารนะคะก็เป็นส่วนสำคัญเหมือนกันที่เขามีการศึกษานะคะในส่วนตรงนี้ก็จะสามารถไปใช้ประโยชน์ได้นะคะ ต่อไปค่ะในส่วนของยีสต์นะคะ ในส่วนของตัวยีสต์เองเนี่ยเราก็มี ยีสต์ไคโตซานสารสกัดจากสาหร่ายทะเลพวกนี้จะเสริมภูมิคุ้มกันเพิ่มอัตรารอด พอภูมิคุ้มกันดีก็ลดการติดเชื้อนะคะอันนี้จะเล่าแบบ ขายของก่อนถ้าต่อไปมีโครงการอบรมเราจะถ่ายทอดแบบละเอียดมากกว่านี้นะคะเพราะเราจะมีโครงการที่ไปจัดอบรมในแต่ละพื้นที่เพื่อให้ความรู้กับเจ้าหน้าที่ที่ฟาร์มนะคะเน้นที่ฟาร์มเนาะเจ้าของมาฟังที่เนี่ย ฟังเสร็จแล้วเนี่ยจะกลับไปทดสอบที่ฟาร์มด้วยนะว่าไปถ่ายทอดถูกต้องหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญว่าเราเองเนี่ยจะต้องนำไปใช้ประโยชน์ให้ได้นะคะคราวนี้กรดอินทรีย์เนี่ยเป็นส่วนสำคัญจริงๆกรดอินทรีย์เนี่ยเขาใช้กันมานานแล้วล่ะในวงการรักษาสภาพอาหารนะคะสภาพอาหารโอเคดังนั้นมันก็ประยุกต์ใช้แล้วก็มีสูตรสารสกัดต่างๆที่ใช้กรดอินทรีย์ได้นะคะ อ่าอันนี้เป็นเรื่องที่รู้กันนะคะข้ามได้เลยค่ะเนื่องจากจะจบแล้วอ่ะโอเคต่อได้เลยค่ะ อ่าอันนี้ก็คือการเลือกใช้ หลักการตรงนี้อยากให้ทุกคนเลือกใช้ให้เหมาะสมนะคะเพราะว่ามันถึงจะได้ผลตามคำแนะนำของผู้ผลิตหรือหลักการที่เราสกัดนะคะ ก็อันนี้ก็คือเราใช้จริงๆแล้วตอนนี้อาจจะอยู่ในให้กุ้งกินกับใช้บำบัดน้ำนะคะก็จะเป็นส่วนที่เราใช้ในการใช้ประโยชน์ค่ะ ค่ะปัญหาคราวนี้อันนี้จะเน้นเรื่องปัญหาที่พบเพราะเนื่องจากว่าสิ่งที่เราทดลองในห้องปฏิบัติการหรือในบ่อเล็กๆเนี่ยมันอาจจะยังไม่ไม่คล้ายกับบ่อใหญ่เพราะเนื่องจากบ่อใหญ่มีความแปรปรวนดังนั้นผลลัพธ์เนี่ยมันจะอาจจะไม่ได้ตรงตามทฤษฎีที่เราศึกษามานะคะอีกอย่างต้นทุนก็ต้องยอมรับถ้าบางอย่างเราเราเราทำเองมันอาจจะมีราคาสูงนะคะแล้วก็ต้องใช้เวลาออกฤทธิ์ดังนั้นการป้องกันเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็กุ้งต้องแข็งแรงเนาะมันต้องรับสารที่เราผสมไปให้กินได้ด้วยนะคะดังนั้นควบคู่กับการใช้สารชีวภาพให้ได้ผลเลยก็คือการจัดการการจัดการก็คือการดูแลเรื่องคุณภาพน้ำต่างๆนะคะเรื่องการให้อาหารนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราจะให้ความรู้ต่อไปในการที่ใช้อย่างเหมาะสมนะคะตามปริมาณและการจัดการคุณภาพน้ำนะคะสไลด์ถัดไปได้เลยค่ะอ่าสไลด์ถัดไปค่ะ อ่าคราวนี้มาดูเรื่องสมุนไพรนิดนึงเนาะไม่แตะก็ไม่ใช่ธิดาพรนะคะเพราะว่าศึกษามาทางนี้ คราวนี้อยากให้เห็นภาพนี้สมุนไพรเนี่ยมันจะมีหลายชนิด แล้วขึ้นอยู่กับเชื้อแต่ละแต่สมุนไพรชนิดนี้สกัดเสร็จอาจจะมีผลกับวิวิโอแต่อาจจะไม่มีผลกับแอโรโมเนสก็ได้อันนี้ขึ้นอยู่กับการศึกษาแล้วก็การสกัดหลักการมีเนาะเดี๋ยวถ้ามีคอร์สอบรมเราจะถ่ายทอด ถ่ายทอดอย่างละเอียดเพื่อให้ปฏิบัติได้เลยนะคะ อ่าสรุปให้ฟังคราวนี้มังคุดอยู่จันเนี่ยมีผลไม้เยอะเปลือกมังคุดก็ทำมาแล้วนะคะกระเทียมก็ทำมาแล้วกระชายขิงข่าขมิ้นทำมาหมดแล้วก็มีสรรพคุณที่พร้อมจะนำไปใช้เพียงแต่ว่าหลักๆอ่ะเราไปกระตุ้นภูมินะคะลดการอักเสบนะคะอ่าคราวนี้หลักการศึกษาสารสกัดข่าเนี่ยเรามีการศึกษามาอย่างครบถ้วน ตอนนี้เราสามารถรู้เรื่อง เรื่องเรื่องเรื่องตัวยาต่างๆนะคะแล้วก็สารต่างๆหมดแล้วนะคะองค์รวมทั้งหมดจะครบและการนำไปใช้เท่านั้นคือเงื่อนไขที่ว่าใช้ได้ง่ายหรือยากนะคะซึ่งจริงๆเรามีสูตรที่พร้อมจะเผยแพร่ให้นำไปใช้อยู่แล้วนะคะค่ะ คราวนี้สิ่งที่อยากจะเสนอเลยอยากให้เห็นเรื่องการลดการอักเสบอันนี้เป็นเรื่องที่เราพบในแม่พันธุ์เราใช้สารสกัดข่านะคะสูตรของเราให้พ่อแม่พันธุ์กุ้งกินเราพบแต่สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราไม่คาดหวังแต่เราพบว่าเขาลดการอักเสบของตัว รังไข่และสเปิร์มได้นะคะ ในกลุ่มที่กินสารพวก antioxidant พวกนี้มันจะช่วยทำให้รังไข่สมบูรณ์นะคะ ส่วนกลุ่มควบคุมที่ไม่ได้กินเนี่ยจะพบการอักเสบ อันนี้เป็นเรื่องที่เราคิดว่ามันมีประโยชน์แต่เทคนิคอย่างนี้เขาก็ใช้กันอยู่ทั่วโลกนะคะค่ะ โอเคงั้นก็จะจบแล้วนะคะเพราะโดยหลักๆแล้วทุกท่านมีโอกาสที่จะใช้สารพวกนี้อยู่แล้วนะคะ ดังนั้นข้อแนะนำต่างๆเนี่ยอาจจะไว้นะคะในการนำไปใช้ในอนาคตได้นะคะ ค่ะข้อสรุปเนาะในส่วนตรงนี้เรามีเป้าหมายแล้ว คือพี่น้องเกษตรกรมีปัญหากรมประมงรับมาเพราะเราเป็นนักวิชาการเราต้องมาพิสูจน์ในข้อเท็จจริงได้ได้ได้สารต่างๆมาใช้ประโยชน์แต่จะใช้ยังไงให้เป็นประโยชน์ใช่ไหมคะคุณบุญเลิศสนใจก็นำความ ต้องการของตัวเองแล้วก็ไปศึกษาด้วยตัวเองแล้วก็นำผลของตรงนี้มา สื่อสารในวันนี้ด้วยนะคะอันนี้เป็นความที่เราคิดว่าเราเองก็มีความตั้งใจดีเนาะที่จะผลิตกุ้งที่ปลอดภัยต่อผู้บริโภคนะคะทุกท่านก็ขอฝากข้อมูลไว้ในช่วงนี้ประมาณเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ